สะใภ้นครดงสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงของค่ะยืดไก่แน่จักหน่อยแผ่น5 เมตรนะคะ มาสองขั้นค่ะพี่น้องผลขั้นหนึ่งเสร็จแล้วเนาะค่ะ หน้างาน อยู่ที่ถนน345หมู่บ้านมณีรินนะคะ แผ่นพื้นสำเร็จรูป สั่งได้ที่เพจตั้งมั่นคอนกรีตค่ะ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สะใภ้นครดงขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ